อันนั้นแหละ
โอ้คัก
ลูกมีเนี่ยวันปลูก
นี่ นี่
กดเมื่อปลูกจ้ะ
ยังออกอีกคือเก่านี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวบุญก็เข้ามาหาทางครอบครัวของน้องราตรีกับน้องภามีแล้วก็ ยายคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับมามื้อนี้ก็คือ สิมาหา น้องภามีก็คือบ่าวบุญสิซื้อ ของมาให้เพิ่นอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาก็ตอนนี้ก็ลมก็เย็นว้อยๆพี่น้อง อยู่ คมกอไผ่นี่เนาะ ตอนนี้กับบ้านช่องเนาะก็กวาดสะอาดสะอ้านอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยใบพงใบไผ่ก็บ่มีแล้วเนาะ ไปะจังไดบ่บุญก็จะสิเข้าไปหาทาง ครอบครัวของน้องภามีและน้องราตรีเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เดินเฮือนเดิน หน้าบ้านเนาะ สะอาดในตู้เพิ่นเฮ็ดความสะอาดไอ้ กวาดใบไผ่ใบหยังนี่แหละ โต๊ะนั่งโอ้บันไดคือเฮ็ดมาขึ้นทางนี้บัดนี้ อ๋อขึ้นทางนี้เนาะพุ่นเด้ ตรุมตาราง ใบไผ่ก็บ่มีอันนี้เนาะกวาดคักไอ้ดีอันนี้ ขึ้นเฮือนเด้อ <laughs> ขึ้นมาเทิงนี่เย็นจ่อยจ่อยเอ้ย
แม่น
เนาะ เลยสบายดีเนาะ สบายดีทั้งสองคนแม่ตู้กับหลาน <laughs> บ่ได้อยู่เฮือนอันพุ่นบ่มื้อนี้
นอนแต่วานเมื่อคืนนี่ กลางคืนมาพี่กับเมื่อคืน
โดย
กลางเวลา นี่มันบ่ได้เอา กลางวันบ่
ผ่านมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ขึ้นมาเทิงลมเย็นแฮงเด้ออยู่เนาะ
แม่มันนอนลูกมันสูง
โดย
อ๋อ
เย็น
บ่ขังเลยเป็นหยังในหม้องนี่
ลม ฝนก็เปียกใส่หมดแล้วเนาะ
อ๋อถ้าบ่ขังยันเปียกเนาะ
แม่นลูก
ถ้าว่าเวลาลมซี้น่ะคักอยู่มันบ่ร้อนเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าเราอัน บ่ขังเวลาฝนตกมันลมสิเปียกบ่ได้เนาะตู้เนาะ
เปียกแล้ว หลวงไปหมดแล้วเปียก
โดยน้องนาตีเพิ่นบ่อยู่บ่
อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
บ่สบาย
บ่สบายว่าเจ็บหัว
เอ้า เจ็บหัวซ้ำ
โดย
เป็นไข้
น่าจะแม่นอยู่โดย
ไปเพิ่นไปได้จักมื้อนะอันไปอันขายของ
8-9 มื้อนี่แหละ
8-9 มื้อ
โดย
อ๋อเช้าเป็นไข้บ่จังได้ไปบัดนี้
โดย เจ็บหัวแฮงก็เลยหยุดซะก่อนว่า
โอ้แล้วไปหาหมอแล้วบ่
บ่ได้ไปไข้ๆแน่แล้วว่ากินยาแล้วก็โดย
แต่ว่าซื้อยามากินเนาะ
โดย
โดยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้แม่ตุ
กินแล้ว
กินแล้วโดย
ได้ยังกินมั้ยเนี่ย
กินกับอัวลูก
ฮะ
กินกับอัว
กับอัว
โดย
โดย
อ๋อ <laughs> ซื้ออัวเนาะ
ข้าโดย
อ๋อกินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่ตู้เดี๋ยวนี้
ก็แชบอยู่ลูก
อ๋อ
บัดแชบบัดบ่หนูเฮาเฒ่าแล้ว
อ๋อ <laughs> บัดแซ่บบัดบ่เนาะ
โดย
โดย
โดย มื้อนี้ก็แม่ตู้อยู่เรือนหลังใหม่มื้อนี้เนาะ อยู่กันอยู่นี่เบิดทุกคนมื้อนี้ แต่ว่าก็เย็นดีๆเด้อแม่ตู้เอ้ยขึ้นมาเทิง
โดย
เพราะว่ามันอยู่ใกล้อันฮ่มไผ่เนาะ
เย็น
ฮ่มไผ่
แม่น
คักอยู่
มื้อนี้ก็บ่ได้เลยบ่ได้ไปไสก็เลยว่าพักผ่อนว่ะโดย
อ๋อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
สิไปหาพื้นอันมาเฮ็ดตรงเฮ็ดทานก็หายากอะเนาะ
โดยมันก็เริ่มยากแล้วอ้ายเพราะว่าไม้ก็อึด
ไม้
บ่มีคนบุกเบิก
โดย
คันบุกเบิกแล้วได้เก็บใครแน่
อ๋อเบิดแล้วบ่อันนั้นหม้องเพิ่นสิไปบุกเบิก
แล้วแล้วเจ้าเอาค่อยเอาบ่จักคนสิได้เสีย
โดยเบิดแล้วตีก่อนๆดุดก่อนๆนะ
เฮาไปเอาบ่มีแต่เฮาไปเอาเนาะ
โดย
โดย
ไปเอาหลายคนบัดนี้ โดย
มีแต่ชื่อเอา
คือ ซื้อก็แพงขึ้นตอนนี้เนาะอิหยังก็เนาะ
โดยแม่น 80
80,000 รถ
เพราะว่าอิหยังก็แพงขึ้นทุกอย่างเลยนะ
โดย
โดย
ของนี่ขึ้นแทบทุกอย่างเลย อิหยังก็แพง น้ำมันนี่ก็หาเติมยากคือเก่า
โดย
<laughs> มานี่ก็ เข้าหลายปั๊มอีกคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มาได้อยู่นี่ได้อยู่อันทางเข้านี่
โดยแม่น
<laughs> เกือบเบิดนี่ก็ได้ ก็ นอนนอกบ่คืนนี้นะคืนนี้
นอนนอกมันเย็น
นอนนี่บ่
โดย
อ๋อ
เอามุ้งมากางนี่แหละ
นอนผู้เดียวอยู่นอก
กับแม่เฒ่า
อ๋อนอนนี่ก็ไม่เท่า
โดย โดย
นอนกันตีนอนอยู่ใน
โดย
นอนในนี่แหละ
นอนในหันอีก
โดย
อันข้างในนี่บ่มีไผนอนเลย
มันร้อน
มันร้อน
<laughs>
อ๋อ
นอนนอก
โดย คือนอนบ่ได้เลยเนาะ โดยก็พอดีแล้วเนาะมื้อนี้ก็ เฮาก็ได้ซื้อพัดลมมาให้
โดย
ซื้อพัดลมมาให้ทางแม่ตู้กับน้องภามีเนาะ
โดย
พอได้ ยามนอน เป่าเย็นๆแหน่ <laughs> แต่ว่านอนนี่น่ะเย็นอยู่เนาะ
โดยก็เย็นอยู่
เย็นอยู่ แต่ว่านอนในมันร้อน โดยฉันไปเอาพัดลมมาให้ก่อนเด้อซั่นเด้อ
โดยโดย
โอเคเนาะนี่ก็เป็นพัดลม ฮัตตาริ ลอง เบิ่งดูหะให้ไฟถึงอยู่บ่ ซื้อปลั๊กมานำ
โดย
เพราะว่านอนตอนคืนร้อนเนาะ แต่ตอนเว้นนี่ยังมีลมอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
ยังมีผายังมีลมอยู่
โดย สั่นพอจังเนาะ
สิฮอดอยู่บ่วะ น่าจะฮอดอยู่โดย
มีปลั๊กต่อมาอีกบ่จ๊ะ
โดยมี
ปลั๊กสั่นโพด ตอนซื้อคิดว่ายาวเติบ ลองเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแต่อันตอนนั้นกับทางร้านเพิ่นก็อันลองให้แล้ว เผื่อมาฮอดยามว่ามันเคลื่อนมันหยัง
โดย ก็มีปลั๊กอยู่
อ๋อมีปลั๊กอยู่ต่ออีกเนาะเพราะว่าบ่าวบุญ
โดย
ก็บ่ได้เบิ่งว่าอันสั้นยาว จับเอาเลย ลืมถามเพิ่น แกะอันนี้ออกก่อนเนาะ แกะนี้ดึงออกก่อนเด้อเปิดลองเบิ่ง เป็นพัดลมฮาตาริ นิ้ว 18 นิ้วว่ะเนาะ นี่ โอ้ ลมแฮงอยู่เด้ เบอร์ 3บ่นะ
โดย
เย็นแล้วบัดนี้ เนี่ยนอนตอนคืนสิบ่ได้ฮ้อนเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เลย นอนถ้าว่ามื้อใดบ่มีลมก็นอนเป่าอยู่นี่ ตู้นอนเล่นอยู่นี่เนาะ ปกติแม่ตู้ก็บ่ได้ค่อยอยู่เรือนหลังนี้บ่
เคยอยู่ คันบ่มี
แบบมานอนกลางคืนโดย
กลางเว้นก็อยู่นี่
ถ้าบ่มีทานอยู่พุ่นน่ะแม่ตู้อยู่นี่เนาะ
โดย
ก็เว้ารวมๆก็อยู่พี่แหละเป็นประจำโดย
แม่ตู้หั่นบ่
โดยก็ถ้าว่าบ่มีถ่านก็เพิ่นก็อยู่พี่ถ้าว่ามีถ่านเพิ่นก็ไปเผาถ่านอยู่พุ่นนะ แบบว่าไปไล่งัวไล่แบ้หั้นแหละยันงัวเพิ่นกินผักหั้นนะโดย ก็ปลูกผักปลูกหมี่แล้วอยู่พุ่นก็
โดย แม่ตู้ก็อยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะแต่ละมื้อก็มีแต่กวาดตรุมตราง
กวาดกับลูกนี่แหละ
อ๋อ
คนในทางตะเวนออกคนเขาทางตะเวนตก
อ๋อแบ่งกัน
โดย
โดยทั้งนี้กันเนาะ
อาศัยเวลาว่างแล้วก็เฮ็ดแถวนี้แหละ
โดย
เวลาบ่ได้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดแถวนี้แหละ
คือแบบว่าให้สะอาดตลอดเนาะ
โดย
ซอยกันดีแล้วเนาะสะอาดสะอ้านดี
นาก็เราเลย กวาดอันนี้ลงนี้ใบตะไคร้
เพราะว่ามันลมใบมันแห้งมันก็หล่น
แม่
เบิดมื้อหมดเลยเนาะ ตอนนี้ยังลมแฮงอยู่ตอนนี้เนาะ ลมแบບເຢັນຟອຍໆເລີຍ.
ກາງຄືນມັນຈະຮ້ອນ ກາງ
ຕອນຄືນມັນຊິບໍ່ຄ່ອຍມີລົມເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຕອນເວັນນີ້ມັນຈະຄ່ອຍມີລົມຢູ່ ແຕ່ຕອນຄືນມາບໍ່ຄ່ອຍມີລົມ.
ໂດຍ.
ມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຮ້ອນເນາະ. ອັນວ່າອັນຂັງນີ້ກໍທັນໄດ້ຂັງແຫຼະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ມາບໍ່?
ໂດຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ຊື້ມາກໍຊິຂັງເບິດເລີຍເນາະ. ຄັນໄດເຮັດຂຶ້ນທາງນີ້ບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຄັນໄດນະວ່າຊິໃສ່ຢູ່ບ່ອນນັ້ນວ່າ.
ຮະ?
ຄັນໄດຊິໃສ່ບ່ອນນັ້ນວ່າ.
ໃສ່ບ່ອນນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ແລ້ວກະຊິໃສ່ປະຕູ ໂດຍ ປະຕູໃຫ້ມັນເຢັນ. ໂດຍ.
ໂອ້ ຊິໃສ່ເປັນອັນປະຕູປ່ອງຢ້ຽມເລີຍທາງນີ້.
ໂດຍ.
ອໍ ອັນນີ້ກະຊິຕີອອກກ່ອນບໍ່ອັນນີ້ນະ?
ໂດຍ ຕີອອກແລ້ວກະເອົາຄັນໄດໃສ່ ແລ້ວຊິເຮັດປະຕູປິດເປີດ. ໂດຍ ບັດເວລາເຮົາບໍ່ຢູ່ກໍລັອກໄວ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືແອ້ມໄປເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ແອ້ມເບິດກະໄຄແນ່ ເພາະວ່າເຮົາມີປ່ອງຢ້ຽມນະອ້າຍ ມັນກະເຢັນ. ໂດຍ.
ໂດຍ ມີລົມອັນເຂົ້າເນາະ.
ແບບບາງເທື່ອເຮົາບໍ່ຢູ່ເນາະ ເຮືອນແຄມປ່າເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໂດຍ ບາງເທື່ອກໍໄປຢູ່ເຮືອນ
ໂດຍ ບາງເທື່ອໄປເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນກະ
ຫຼັງນັ້ນເບິດເນາະ. ໂດຍ
ລັອກໄວ້ນະ. ໂດຍ.
ແມ່ນໆ ເຮົາກະບໍ່ມີຄົນຢູ່ພີ້ເນາະ ບາງເທື່ອແມ່ຕູ້ກໍໄປຢູ່ພຸ້ນຄືກັນ ໄປຢູ່ເບິດຄູ່ຄົນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນເຮົາຊິຢູ່ພີ້ ອັນ ບັດເຮັດວຽກຢູ່ພຸ້ນ ບັດເຮົາແບບເຮົາເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງກໍຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນນະ ແບບວ່າ ແບບເຮົາເຄີຍເຮັດວຽກກໍເຮັດຢູ່ພຸ້ນ ເຮັດຖ່ານເຮັດຫຍັງ ເຮົາຄືວ່າແຫຼະ ເວົ້າກໍຢູ່ພີ້ກໍມັນບໍ່ມີນ້ຳຫັ້ນນະ ຄັນຊິເຮັດຢູ່ພີ້ກໍ ໂດຍ.
ໂດຍ ຢູ່ພຸ້ນຍັງອາໄສອັນນ້ຳອັນໃນໜອງຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນ.
ອັນໂທດຖ່ານ
ໜອງສອງໜອງ. ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເຮັດຢູ່ພີ້ກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ແນ່ ເຮັດຖ່ານກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ນີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຮັດເນາະ ຖ່ານເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າດິນເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເຮັດທາງໜ້າພຸ້ນກະ.
ມັນຄວັນບໍ່?
ກະບໍ່ຮູ້ ແບບວ່າບໍ່ຮູ້ເຈົ້າຂອງ ເຮົາກໍບໍ່ກ້ານະ ບໍ່ກ້າເຮັດໂລໂລເລເລ ເພາະວ່າດິນເພິ່ນ. ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າວ່າຊິຂໍເພິ່ນເຮັດກະຢ້ານເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຮັດເນາະ.
ໂດຍ ແບບວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກກັບເພິ່ນ ໄດ້ຍິນຄ່າວໆວ່າເພິ່ນຢູ່ໃນເມືອງຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ກໍເລີຍເຮັດໝ່ອງເກົ່າດີກວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຍັງພໍເຮັດໄດ້ຢູ່ເນາະ ໝ່ອງນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ກໍພໍເຮັດ ນອກຈາກວ່າເພິ່ນໄລ່ໜີແລ້ວກໍຕ້ອງຫາອັນເຈົ້າຂອງເພິ່ນ ແລ້ວກໍຂໍເຮັດນະ. ອໍ ຂໍຈູດເບິ່ງແນວນີ້ ຄັນເພິ່ນຊິໃຫ້ເຮັດ.
ໂດຍ ໂດຍ. ຮ້ອນແລ້ວບາດນີ້ ລົມບໍ່ມາເລີຍ. <laughs> ກີ້ນີ້ລົມມາເຢັນຈ່ອຍໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຍາມລົມມານີ້ກໍເຢັນຢູ່ ຢູ່ນີ້ກໍ ເພາະວ່າມັນຮົ່ມນຳກໍໄຜ່ແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ຍັງຊິຕັດຢູ່ບໍ່ນີ້ກໍໄຜ່ນີ້?
ວ່າຊິຕັດກ້ອນນີ້ອອກອ້າຍ.
ອໍ
ກະທີ່ຈິງກະບໍ່ຢາກຕັດດອກ ແຕ່ວ່າບັດຍາມລົມມາແລ້ວມັນຊິທັບມັນນີ້ຫັ້ນນະ.
ອໍ
ໂດຍ.
ແບບວ່າມັນເອນລົງມາເນາະ.
ໂດຍ ເອນແລ້ວມັນກະທັບທີ່ນ້ອງຕັດອອກນີ້ ກະທີ່ຈິງກະບໍ່ຢາກຕັດດອກ ຢາກເຮັດຮົ່ມຫັ້ນນະ.
ແມ່ນຢູ່.
ແຕ່ກະມັນທັບສັງກະສີ ສັງກະສີມັນກະຫັກເບິດ ມັນບຸ້ມ. ໂດຍ.
ເພາະວ່າມັນລົມແຮງແລ້ວມັນທັບລົງມາເລີຍ.
ໂດຍ ວ່າຊິຈົ່ງໄວ້ທາງນັ້ນວ່າ.
ຈົ່ງທາງນັ້ນເນາະ ມັນໄກແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງນີ້ມັນໃກ້ອັນຫຼັງຄາແດ່
ແລ້ວກະ
ໃກ້ນີ້
ຍາມລົມມາກະມັນທັບຫຼັງຄາ.
ໂດຍ ໂດຍ ມັນກະເຮັດໃຫ້ສຽງດັງຂວະບຸ້ມໆເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ກະແມ່ນຢູ່ດອກວ່າມັນຮົ່ມຫັ້ນນະ. ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຫຼັງຄາ ມັນທັບຫຼັງຄາ.
ມັນຮົ່ມຢູ່ ແຕ່ວ່າເວລາລົມມາແຮງອະເນາະ ເວລາຝົນຕົກນະ ມັນຊິເປັນຕາຢ້ານແດ່.
ເພາະວ່າໄມ້ສັງໄພມັນດົວເດ້ ປະມານ 7-8 ແມັດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພື່ອຊິສຸດໄມ້ສັງໄພ.
ແມ່ນ.
ຍາວເຕີບ. ໂດຍ.
ຕັດກະຂ້າງຮົ້ວຂ້າງແຄເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄມ້ສັງໄພກໍງາມໆພຸ້ນນະ ຂຽວງາມຊ້ຳ. ໂດຍ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍມີແຕ່ເຮົາຊິເອົາເງິນ ມອບເງິນໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ກັບນ້ອງພາມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໄວ້ຕໍ່ເຕີມຊື້ຜ້າຫຍັງອີກທີເນາະ. ໂດຍ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
200,000 ກີບເນາະ ກັບພັດລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເວລາເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຊິໄດ້ເຢັນແດ່ ມື້ໃດມັນຮ້ອນແຮງບັດນີ້.
ໂດຍ.
ກະທັງພັດລົມທັງເງິນນີ້ກໍເປັນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນອີກຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ປະສົງອອກຊື່ສຽງລຽງນາມເນາະ ກໍເພິ່ນຢາກມອບໃຫ້ເປັນຂອງຂວັນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສຳລັບເຮືອນຊານສະອາດເນາະ. ໂດຍ ກະເງິນສ່ວນທີ່ເຫຼືອມອບໃຫ້ກະພໍໄດ້ຊື້ຂອງມາຕໍ່ເຕີມນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຂັງຜ້າຂັງຜ້າຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍມີໃຫ້ແມ່ຕູ້ກັບນ້ອງພາມີເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຜ່ານທາງນີ້ເນາະ.
ໂດຍເນາະ ສາທຸເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທີ່ເພິ່ນນັ້ນຊື້ພັດລົມມາໃຫ້ຜູ້ຂ້າ ແລະກະເງິນຈຳນວນ 200,000 ຜູ້ຂ້າກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ທີ່ມາຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງຜູ້ຂ້າ. ຜູ້ຂ້າກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ ຫາເງິນຫາທອງກໍຂໍໃຫ້ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານ ທຳທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າລາບລື່ນໄປມື້ໜ້າ ຄວາມເຈັບກໍບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ກໍບໍ່ໃຫ້ມີ ເງິນທອງກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼມາເທມາເດີ ເຈົ້າໃຫ້ຜູ້ຂ້າມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາທຸ.
ໂດຍ.
ທີ່ຜູ້ຂ້າລືມບໍ່ໄດ້ກະທີມງານອ້າຍບຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ອ້າຍບຸນກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ ນອນຫຼັບໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເງິນແສນ ແບນຝ່າມືມາກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກ ໂທດຮ້າຍກໍຢ່າມາພານເດີອ້າຍເດີ ມານຮ້າຍກໍຢ່າມາບຽດ ໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ຂຶ້ນເໜືອລົງໃຕ້ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ພໍແຕ່ໂຊກພໍແຕ່ລາບ ໄປທາງໃດກໍຂໍແຕ່ເງິນພໍແຕ່ທອງ ທຳທຸລະກິດການງານຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍລາບລື່ນໄປມື້ໜ້າ ສາທຸ. ໂດຍ.
ສາ
ທຸ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຜູ້ຊ່ອຍຄອບຄົວຂອງແມ່ເຖົ້າກັບຫຼານສອງຄົນ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີເລີຍ ເພິ່ນທານສິ່ງໃດ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ສິ່ງນັ້ນ.
หน้าที่ทำภารกิจการงานอะไรก็ให้รับลื่นให้คืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าลูกชาย
โดย
โดย
จังไดก็ ขอให้แม่ตู้แข็งแรงเนาะ
โดย
โดย
โดยให้อยู่ดีมีแรง
โดย
ก็บัดนี้เราก็สิ ขอตัวกลับแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยอ้าย
ในอันมื้อหน้ามื้อใดเราผ่านมาเราก็สิแวะเข้ามาเยี่ยมยามแม่ตู้กับน้องภามีคือเก่าเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นแหน่เนาะส่วนหลายก็อยู่เตาเนาะ
โดย
ก็สิอยู่พี้แหละอ้ายเอ้ยโดย
อ๋อ
ถ้าว่าบ่เห็นอยู่พี้ก็อยู่พู้นหั้นนะ
ถ้าว่าเฮ็ดเตาต้องอยู่พุ่นเนาะ
โดย โดย
โดยจังไดก็กลับก่อนเด้อซั่นเด้อ
โดยอ้ายโดย
โดยให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน
โดยเดินทางปลอดภัยอ้ายโดยสบายดีโดย
โดย สบายดีเนาะโดยสบายดี เนาะพี่น้องเนาะรอบๆบ้านเราก็สะอาดสะอ้านเนาะ ถ้าว่าเตียงตั้งอยู่นี่ก็เย็นคือกันเนาะนี่ห่มไผ่กอไผ่เนาะ สีเขียวอำลำพี่น้องเอ้ยอยู่แบบ สบายพี่น้อง กอไผ่ รอบเรือนเนาะแต่ว่ากอนี่น่ะน้องภามีเพิ่นว่าเพิ่นสิ ตัดอยู่เนาะเพราะว่ามันใกล้เรือนสังกะสีเวลาลมมันเอนลงมามันสิต่ำพี่น้องแต่ว่าความเป็นจริงน้องเพิ่นก็บ่อยากตัดออกเนาะเสียดาย ตอนนี้ก็คือ น้องภามีเพิ่นสิ ย้ายโต๊ะที่บ่าวบุญมาให้เพิ่นน่ะเอาเข้าตารางเนาะเพราะว่ามันร้อนพี่น้องนั่งบ่ได้ ช่วยกันย้ายก่อน โดยสบายดีบ่อาจารย์
อ้าวสบายดีพี่น้อง
นักอยู่บ่อาจารย์
โอ้ ก็บ่นักปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่นักปานใดเนาะ
เดี๋ยวผู้เดียวบ่ได้ดอก
โอ้โดยสบายดีบ่เชียง
อ้าว สบายดีพี่น้อง
โดย
โจมโต๊ะพี่น้องเลย
โจมโต๊ะอ้าวบ่เชียงต้องโจมผู้เดียวได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> เป็นไดขึ้นอยู่บ่
ไว้พี่น้องเหนียวฮักกันดีเล่น
ไหวเนาะ
นึกว่าไม่รู้บ่แม่นเนาะ
<laughs>
ดีชื่อ
เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกมันแดดเด้นั่งบ่ได้ต้องเอาไว้ข้างใน
ไม่มีเวลามุ่งกันจะไว้ข้างนอก
หนักจัง
โอ้เนาะ คักดี
หนัก
ได้บ่
ยับไปอีกเห็นมันเครื่องกัน มันบ่เครื่องกัน นี่ไม้เนาะ ไม้ก็ยังออกอยู่นี่ เจ้า ตัดได้ก็ยังออกอยู่นี่ไม้ แล้วนี่ อันนี้ก็สิเป็นหม้องที่ว่าเพิ่นสิต่อเรือนครัวออกมาอีกพี่น้องเอ้ย ต่อมานี่ สะอาดสะอ้านเบิดพี่น้อง เรือนซานของแม่ตู้เพิ่นกับน้องภามีนี่มีแต่ ตรุมตรางมีแต่หม้องสะอาดพี่น้องก็บ่ได้หกเครือเนาะเพิ่นเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเวลากวาดก็ ผู้หนึ่งกวาดทางนั้นผู้หนึ่งกวาดทางนี้พี่น้องเอ้ยช่วยกันเวลาว่างๆเนาะ
เย้ยบัด
ได้บ่นี่สามคนนี่โอ้ได้อยู่
อิงไว้ก่อนนะอิงไว้ม่วนเลยบ่
เขาไว้ตั้งเตียง
ไม่เสียงบ่ หัว
หัวเด้อ
วางเด้อ ก้มหน่อยเด้อ เอาอันวางหันก่อนก็ได้เนาะเอาอันตั้งไว้เอามาก่อน โต๊ะใหญ่ยาว สำหรับนั่งเล่นอยู่ตรุมตาราง <laughs> นั่งกินข้าวกินน้ำก็ได้
มา
ฮะมาเสียง กิ้งเอาบ่ เออ มาเสียงกิ้งเอามาเสียง
จ้า
ได้ได้
ไงเนาะ
แผ่นใหญ่บัดนี้ ตัวจักโลว่าจันนี่
โอ้บ่จักเนี่ย
จักบ่ มา โอ้ ยังหนีบมือเด้อ
โอ้มากำลังแตก
ฮะ แตกแล้วบ่ อ้าวว่าจันยกช้ำนี่มาขลังแตกไอ้มาขลังแตกอีกเลย <laughs> บอกแล้วไปผ่าไปผ่า
ใส่บ่เตียงเด้อ
เที่ยงอยู่บ่
เป็นคน
โอเคบาด
เฮ้ยยังเนาะ
ฮะ
ตัวนี้มันแคบโพด
บ่ มันต้องมันจะออก
คือบ่
อีก
ยังบ่ตรงยังบ่ตรง
เออ
ฮะได้แหละ
ตัวนี้มาอีกอ้ายนั่น
เอาตัวนี้ยับไปพี่บ่ เจาะหด
วางไว้แล้วเจอแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเนาะ
แล้วล่ะบ่
ไปมาแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตน
ฮ้อนบ่ว่าเสียง สมใจสินักแฮงเนาะ
ฮ้อนเนาะ
คือลมเย็นอยู่จังว่าเสียงหมองแน่ขออภัยนะ โอ้ ลมเย็นวอยวอยอยู่ ว่าเสียงมันฮ้อนเหือแตกเหือแตนเนาะโอ้
บ่บุญจับกล้องเชื่อ
เอ้า คำว่าบุญบ่จับกล้องไผสิจับให้
บ่เสียงก็ได้
เฮ้ยให้มาเสียงช้าบ่บุญยังป่วยอยู่ <laughs> บ่าวบุญยังเจ็บท้องเจ็บไส้อยู่พี่น้องเอ้ย
ก่อนขบุญ
ฮะ สิออกอีกแล้ว
คุณมาบุกอันนี้ไว้จะชื่อเนาะไง
แม่น
ต้องอุดมสมบูรณ์นี่เนาะนี่
อุดมสมบูรณ์นี่เนาะ
พักใส่ชื่อกระติด
ปากใจชื่อก็ยังออกเลย
โอ้
นี่ แต่นี่ก็ยังนี่บ่เชียงเห็นบ่นี่
เงานี่เนาะ
แม่นเห็นบ่นี่
อันนั้นแหละฉันลูก
คักคักคัก
นี่
มีเนี่ยว่าปลูก
นี่ นี่
ก้นเมื่อปลูกจ้ะ
ยังออกอีกคือเก่านี่
ก้นเมื่อปลูกจ้ะ
นี่เด้ ออกแบบโอ้พี่น้องอุดมสมบูรณ์
มีเพียงอยู่
โอเคแล้วแล้วเนาะโต๊ะเข้าแล้วแล้วเลยเลยเลย
ใจละลายได้
เลยเลย นี่ ซอยหามโต๊ะให้น้องภามีเพิ่นเพราะว่าเมื่อวานนี้เอาไว้หั่นบัดนี้มันแดดพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไว้ตารางนั่นแหละใต้ตารางมัน บ่แดดถ้าว่าไว้ข้างนอกนั่งบ่ได้อยู่ มันร้อนถ้าว่าอยู่นี่น่ะก็เย็นอยู่นี่อยู่นี่ เย็นเพราะว่าอยู่ใกล้กอไผ่เนาะพี่น้อง กอไผ่ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดบ่บุญก็สิต้องขอเดินทางไป ทำภารกิจต่อหรือว่าพาทางบ่าวเสียงน้อยแล้วก็บ่าวยาวบ่าวจันทร์เนาะไป อีกครอบครัวหนึ่งเนาะก็สุดท้ายนี้บ่าวบุญก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง แม่เนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เพิ่นได้มอบสิ่งดีๆให้เป็นพัดลมเป็นโต๊ะเนาะมามอบให้ทางครอบครัวของน้องนาตีและยายน้องภามีเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสู่มีก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะเพิ่นให้มาทำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดว่าถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากไว้พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญสิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไป กันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับไปพ้อไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี